ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้จะพามากิน ต้มยำปลานิลมะขามอ่อนนะคะเพิ่งทำเสร็จจ้านี่นะคะ จะมีมะขามอ่อนแล้วก็ปลานิลข่าอ่อนนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ใส่หัวหอมเยอะๆนะคะ นี่ใส่หัวหอมเยอะๆนะคะ อันนี้มาชมเลยจ้ะใส่หัวหอมเยอะๆปลานิลค่ะปลานิลนะคะ นี่นะคะปลานิลเนื้อปลานิลจ้า ชิ้นใหญ่ๆเลยจัมโบ้จัมโบ้ ค่ะทำทานเองนี่ค่ะ เนื้อปลานิลนะคะ ค่ะต้มยำแซ่บนะคะมะขามอ่อนปลานิลนะคะ ก็ใส่ข่าหัวหอมตะไคร้นะคะ ข่าหัวหอมตะไคร้เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงรสนะคะ เกลือใส่ไปหน่อยนึงน้ำปลานะคะน้ำค่ะปรุงรสนะมะขามเปียกไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า เขามะขามอ่อนเขาก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะเราวันนี้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มาน้ำพริกนะคะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูจ้า น้ำพริกปลาทูนะคะรสแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยจ้า อันนี้เป็นผักต้มนะคะ เราจะกินผักต้มนะคะ ผักต้มก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นมะเขือนะคะมะเขือลูกเล็กๆ เอามาต้มนะคะ อันนี้ก็ มาต้มนะคะ เราจะกินกับน้ำพริกนะแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม นี่มาดูนะคะ ปลาช่อนตากแห้งแดดเดียวนะคะ นี่นะคะ ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนตากแห้งนะคะ แดดเดียวนะคะมาชมมาทานกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็มาบอกเรื่องอาหารว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะ นี่นะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มธรรมดานี่เองละจ้านะคะ น้ำจิ้มแซ่บเผ็ดร้อนไปเลยนะคะ ใช้พริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูนะคะเราทานไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะน้ำจิ้มนะคะไอ้นี่ก็ ปลาช่อนตากแห้งนะคะ เราตากเสร็จนะคะ เราทำไปแล้วนะคะ นี่ปลาช่อนตากแห้งนะคะ เนื้อนุ่มๆเหลืองๆนะคะ ทอดเหลืองๆนะคะปลาช่อนตากแห้งนะคะ เราจะใส่ เกลือกับ รสดีนะคะ จะไม่เค็มมากนะคะ ไม่เค็มมาก นี่นะคะ ทางนี่นะคะ ปลาช่อนตากแห้งนะคะรสเข้มข้นค่ะ รสเข้มข้นหมายถึงเราหมักนะคะหมัก แบบว่าไม่ใส่ไม่เค็มเยอะ พอดีพอดีปานกลางนะคะ นี่ก็เป็น นี่นะคะ ต้มยำค่ะต้มยำมะขามอ่อนนะคะปลานิลแซ่บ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 ไปเลยนะคะ ด้วยน้ำพริกปลาทูจ้า น้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทู นะคะเราใส่พริกสดหัวหอมกระเทียมคั่วลงไปนะคะคั่วลงไปนี่นะคะ นี่ก็เป็นผักบุ้งจ้าผักบุ้งกับมะเขือลูกเล็กเอามาต้มนะคะมาต้มนะคะก็เป็นแซ่บๆอาหารแซ่บๆสำหรับเราเนาะ สำหรับเราว่าคนไม่กินเค็มก็ปลานี่เราก็กินทานได้เนาะทานได้ ทานได้นะจ๊ะ นี่จ้ามาอาหารอร่อยจ้า ค่ะปลาช่อนตากแห้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะต้มยำแซ่บๆต้มยำแซ่บๆนะคะมะขามอ่อนปลานิลนะคะใส่เครื่องนะคะ หัวหอมมากๆนะคะให้รสอร่อยอร่อยแซ่บๆไปเลยจ้า นี่นะคะก็มีน้ำพริกมีทุกอย่างนะคะที่ นี่ค่ะแล้วก็เอาไป จิ้มอันนี้นะคะจิ้มน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเผ็ดร้อนนะคะเผ็ดร้อนไปเลยนะคะ ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ